ก่อนหน้านี้นะครับนักแสดงอารมณ์ดีอย่างโก๊ะตี๋อารามบอยนะครับเหมือนว่าหัวใจเนี่ยจะกลับมาสีชมพูอีกครั้งนะครับเมื่อเจ้าตัวเนี่ยได้ลงคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับกับสาวน้อยที่ชื่อว่าใบมิ้นในช่วงนี้นะครับเราก็จะได้เห็นทั้งภาพนิ่งและก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ทั้งคู่เนี่ยได้ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวรักใหม่ครั้งแรกแต่งานนี้นะครับก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แซะกันสนั่นเลยนะครับบอกว่ารวยก็เอาไม่ลงจริงๆคนอื่นไม่รู้แต่หนึ่งคนนั้นไม่ใช่ฉันแจ้งภาระทุกอย่างก่อนคบด้วยนะจ๊ะจะได้เข้าใจกันเดี๋ยวก็เลิกขนาดสิบสองปีอ่ะมันยังเลิกเลยเอ้าไหนบอกว่าจะบวชตลอดชีวิตไงลืมคนเก่าง่ายจังนะสุดหล่อนี่ก็คือเป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะครับโอ้โหงานนี้ชาวเน็ตก็แรงอยู่นะแหมไม่คิดจะดินดีกับเขาหน่อยเหรอคนเราอ่ะเวลาเลิกลากันไปแล้ววันหนึ่งอ่ะมันก็ต้องมีคนดูแลไงมันก็ต้องมีรักใหม่เกิดขึ้นเวลาเราเห็นคนอื่นอ่ะเขามีรักใหม่เราก็ควรยินดีกับเขานะไม่ว่าอดีตเขาจะเป็นยังไงเขาจะเคยทำอะไรอย่างนั้นนะเราลบมันไปก่อนอย่าไปอคติกับเขาซึ่งบางครั้งอ่ะในความรักจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีสิ่งที่แบบเอออีกฝ่ายนึงคือฉันชอบคนนี้ที่เป็นอย่างนี้ส่วนคนนี้เนี่ยฉันก็ชอบคนนี้ที่เป็นอย่างนี้เออตรงสเปคพอเวลาสองคนมีอะไรที่มันจูนกันได้เนี่ยเขาก็มาคบกันมันก็เป็นเรื่องปกติสิ่งที่คนอย่างเราเป็นคนนอกอ่ะที่ควรทำก็คือเออการเห็นคนอื่นแบบมีแฟนมีคบกันแล้วก็แบบเออเราก็ต้องยินยินดีด้วยนะโก๊ะตี๋นู่นนี่นั่นน้องใบมิ้นฉันยินดีด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกที่ว่าแบบมาคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวดูนะอีกไม่กี่ปีอีกไม่กี่วันก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหขอร้องแหละอย่าไปแช่งเขาเลยถ้าไม่ชอบโก๊ะตี๋เนี่ยไม่ยากแค่เลื่อนผ่านจ้ามากันต่อที่หนึ่งข่าวนะครับหลังจากที่น้องเบบีสุพรรณีนะครับมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์สองพันยี่สิบหกนะครับที่ถูกปลดฟ้าผ่านะครับเนื่องจากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหลังจากที่เพิ่งคว้ามงกุฎเนี่ยมาได้แค่วันเดียวเท่านั้นเองล่าสุดนะครับเธอก็ได้ไปออกรายการโหนกระแสนะครับและเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เล่านะครับพื้นฐานของชีวิตตัวเองพร้อมเผยเหตุผลนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยทำ OnlyFans นะครับเพราะว่าชีวิตตอนเด็กๆของเธอเนี่ยลำบากมากคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งมีค่าใช้จ่ายเยอะและตนเองเนี่ยก็เป็นเสาหลักของครอบครัวก็ต้องหาเงินค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นค่ารถค่าพยาบาลให้แม่อีกทั้งประกอบไปด้วยช่วงนั้นเนี่ยที่เกิดโรคโควิดทำให้คนตกงานเยอะเลยต้องหันมาทำ OnlyFans และซึ่งล่าสุดนะครับในโลกออนไลน์เนี่ยได้มีการไปขุดภาพของเบบีกับชีวิตที่ลักชูนะครับทั้งไปเที่ยวต่างประเทศสุดหรูนะครับนั่งเครื่องบินระดับ First Class อีกทั้งเพิ่งถอยรถหรูมานะครับป้ายแดงด้วยที่เจ้าตัวเนี่ยโพสต์ไว้เองนะ ซึ่งหลายคนก็มองว่ามันสวนทางกับคำพูดที่ตัวเองเนี่ยบอกว่าชีวิตลำบาก มีค่าใช้จ่ายเยอะ เลยต้องหันมาทำ OnlyFans เพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนนั้น โอ้โห งานเข้าแล้วสิน้องเบบีบอกเลยนะใครที่ไปออกรายการโหนกระแสแล้วก็เล่าชีวประวัติตัวเองว่ามีความลำบงลำบากต้องกตัญญูต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นนะครับในเชิงลำบากเนอะในเชิงเป็น story นะไม่เกินหนึ่งวันนะครับชาวเน็ตเนี่ยจะไปไล่เช็ควินประวัติทั้งหมดเลยว่าเธอไปทำจริงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยและแอดเชื่อว่านะครับงานนี้ภาพที่ถูกขุดขึ้นมาเนี่ยน้องเบบีเนี่ยก็ต้องออกมาพูดนะครับว่าเฮ้ยภาพนั้นมันอยู่ในช่วงไหนอยู่ในช่วงที่ไม่ไม่ที่ตัวเองบอกว่าเอ้ยลำบากหรือเปล่าหรือว่าช่วงที่หลังจากลำบากแล้วตัวเองน้องเบบีได้รับงานงานงานหลายๆตัวทำให้ตัวเองมีตังค์ขึ้นอาจจะมีแบบเออกำลังไปเที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาอธิบายว่าเฮ้ยภาพที่ชาวเน็ตเขาจะไปขุดมาเนี่ยมันอยู่ในช่วงไหนนะครับไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเมื่อเมื่อวันก่อนที่เธอไปออกรายการโหนกระแสเธอเล่ามาเนี่ยประวัติของเธอเนี่ยซึ่งบอกเลยนะชาวโซเชียลหลายคนเนี่ยก็มีความสงสารในเรื่องเธอเป็นหญิงนักสู้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาวันนี้เนี่ยมันมีข่าวขุดประวัติขุดภาพและชูของเธอเนี่ยเธอก็ต้องออกมาชี้แจงนะกับภาพพวกนี้เนี่ยแอดเป็นห่วง